สวัสดีค่ะ พบกับป้านุชอีกแล้วนะคะ เช้าๆแบบนี้ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าสดใสค่ะ สวยงามค่ะ ชมดอกไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ลมแรงนิดนึง กล้องอาจจะสั่นนิดๆค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วอย่าลืม ทักทายป้านุชด้วยนะคะ ควันหลงวาเลนไทน์นะคะ เพื่อนๆคงไปน้องๆคงไปสนุกสนาน ให้ความรักแก่กันนะคะ แฮปปี้วันวาเลนไทน์ค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ อ้าว สัญญาณเริ่ม พอเราเริ่มแล้วก็สัญญาณ สวัสดีค่ะ น้องอมพร ขอบคุณนะคะ แฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะ ขอให้มีความสุข และส่งความรักกันทุกวันทุกวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสัญญาณทำท่า <laughs> สัญญาณทำท่าจะไม่ดีอีกแล้ว อุตส่าห์นั่งจ้องสัญญาณอยู่ตั้งนานนะเนี่ย กว่าจะขึ้นได้ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าลมจะแรงหน่อยนึงค่ะ วันนี้อากาศสดใส อากาศดีค่ะ ลมออกแต่เช้าเลยอากาศดีก็ขอมานั่งคุยก่อน แล้วค่อยไปปฏิบัติงานค่ะ เมื่อคืน <laughs> ไปฉลองกันที่ไหนบ้างคะ ส่วนป้านุชหลับอยู่บ้านเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนเนาะ คนสูงอายุ ไม่มีฉลองวาเลนไทน์แล้วค่ะ ต้องให้เด็กๆค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ เช้าๆ สายหน่อยก็เริ่มร้อนค่ะ แต่อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ บ้านพี่ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาซ่อมสายใหม่หรือยังไง บางวันก็นิดนึง บางวันก็ไม่ได้ ขอบคุณนะคะ น้องอมพร แล้วก็ อ๋อ สวัสดีค่ะป้าบาง ขอบคุณนะคะ แวะมาเยี่ยมเยียน ขอบคุณค่ะ ที่บ้านป้าบางกี่โมงแล้วคะ คงจะพอๆกับบ้านน้องอมพรน่ะเนาะ เที่ยงคืน บ้านป้านุชก็เกือบ10 โมงแล้วค่ะ ชมบรรยากาศท้องฟ้าสดใสไปก่อนนะคะ <laughs> ฝั่งทางโน้นหนาวฝั่งนี้ร้อนค่ะ Yeah, hello, yeah. Oh no, Thai open April. Yes. No, no, no. Thank you for calling. Thank you. Thank you. Bye, bye, bye. อ้าว มีคน <laughs> โทรมาถามแล้ว นึกว่าร้านไทยเปิด ยังไม่เปิดค่ะ เดือนเมษาค่ะ ลูกค้ามาแล้ว ที่นี่จะเริ่มหนาวก็เดือน ปลายเดือนมีนานะคะ มีนานี่แหละคนจะท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมาก มีนาเมษาจนถึงสิ้นสิงหาค่ะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากที่นี่ เพราะอากาศมันเริ่มหนาวคนก็เริ่มออก พอร้อนคนก็หนีหมดเลยค่ะ เข้าเมืองอ่ะ เหมือนป่าช้าเลยนะคะ ไม่มีคนเดินบนถนนเลยค่ะ เพราะว่ามันร้อน เพราะว่ารอบๆนี้จะเป็นแต่เหมืองโอปอ ร้อนๆนี่ คนไม่มาค่ะ หนาวๆเนี่ยเขาก็จะมาดูเหมืองกันแช่น้ำร้อน แล้วก็จะมีเหมืองใต้ดินที่เขาทำเป็นรูป แกะสลักอยู่ข้างใต้ค่ะ แต่ที่นี่ยังไม่มีโรงแรมใต้ดินเหมือนที่อย่างคูเปอร์พีดีทางเซาท์ออสเตรเลียนะคะ แต่ก็เป็นเหมืองเหมือนกันตรงนั้นเป็น white opal ค่ะ แต่ที่นี่เป็น black opal จะมีแต่ เขาเรียกเหมืองร้างแล้ว แล้วเขาก็เอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ ก็จะมีเขาแกะสลักรูปภาพอยู่ข้างล่างสวยเลยค่ะ มนุษย์ลงไปแล้วสวยมากเลยค่ะ ปีหนึ่งนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะเยอะมากค่ะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่มีโรงแรมใต้ดิน คิดว่าในอนาคตเขาน่าจะสร้างโรงแรมใต้ดินที่นี่ เพราะว่าจะได้เรียกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ เหมือนทางเซาท์ออสเตรเลียคนก็ไปเที่ยวกัน คนก็ไม่เคยเห็นโรงแรมซึ่งมันอยู่ใต้ดินนะ โดยเขาทำจากเหมืองที่เขาหยุด ไม่ถึงหยุดขุดเอาโอปอแล้วเขาก็มาสร้างโรงแรมใต้ดิน แล้วก็บ้านของคนอยู่อาศัยก็เหมือนกันค่ะ เขาก็เอา ดินที่ขุดมาจากข้างใต้ ดินที่ขุดเอามาจาก ที่เศษเหลือจากการที่เขาล้างโอปอแล้วเขาก็มาถมถมถมกองสูงเหมือนภูเขาเลยค่ะ แล้วเขาก็ใช้รถเจาะเข้าไป เป็นเหมือนคนอยู่ในถ้ำเลย เพราะว่ามันเย็นเนาะ ดินที่เขาขุดมาเขากองโหเหมือนภูเขาเลยค่ะ แล้วก็เย็นเขาก็สร้างบ้านอยู่ในนั้นกันค่ะ สวยงามเลยค่ะ เป็นเหมือนเมืองใหม่เมืองหนึ่งเลย ถ้าน้องๆคนไหน search เข้าไปดูได้เลยนะคะ คูเปอร์ปีดีนะคะอยู่ทางเซาท์ออสเตรเลียค่ะ เป็น เหมืองแล้วก็มีโรงแรมใต้ดินให้เราไปได้ไปเที่ยวไป ชมมีสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ แต่ว่ามันอยู่ท่ามกลางทะเลทรายเลยนะคะ Good morning, how are you, Bo? Thank you for coming. Thank you, dear.
อินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดี มันก็เลยเขาเรียกอะไรอะมัน relate อีกเครื่องหนึ่งไม่ได้เนาะ <laughs> ก็เลยตอบไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะโบ กำลังเล่าเรื่องว่า ที่รอบๆบ้านพี่มันก็เป็นเหมืองนะ แต่ว่าส่วนที่เซาท์ออสเตรเลียเขาก็เป็นเหมือง white opal บ้านเรือนเขาก็จะอยู่ข้างใต้ เขาก็จะเหมืองไหนร้างคนเขาก็จะไปทำเป็นใหญ่ๆ แล้วก็อยู่ใต้ดินมีโรงแรม เย็นสบายเลยค่ะ อยู่ข้างในอ่ะ มีโรงแรม บ้านอาศัยผู้คนก็อยู่ข้างใต้กัน เขาคงอยู่เหมือนสมัยก่อนพวกชนเผ่าพื้นเมืองเขาชอบอยู่ในถ้ำเนาะ Happy Valentine จ้าอีหนู สวัสดีคุณสุข สวัสดีสุขรามนะคะ จากโบค่ะ โทรศัพท์จังหวัดนิดๆๆๆเนาะ เพราะว่าลมวันนี้ลมออก ลมค่อนข้างจะแรงหน่อยหนึ่งอ๋อ จ้ะ ดื่มได้เลย กาแฟพี่เรียบร้อยแล้ว ลุงเปียชงกาแฟ ลุงเปียชงกาแฟสภากาแฟให้ แล้วพี่ทำอะไรรู้ไหม พี่หัดทำขนมเทียน แต่มันไม่ค่อยจะประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ แต่ก็กินได้นะ อร่อย แต่ต้องกัดกินกับไส้เพราะใส่แป้งหนาไป <laughs> พี่เห็นเขาทำไง พี่ก็เลยลองดู เพราะว่ามีน้องเขาเอาถั่วอะไร ถั่วเหลืองเนาะ เอาถั่วเหลืองมาให้ แล้วก็มีแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า พี่ก็หัดทำอยู่เมื่อวาน <laughs> แต่ว่าหน้าตาใช้ได้ แต่รสชาติ <laughs> ลุงเปียเห็นเมื่อเช้า ลุงเปียถามอร่อยไหม ไม่กล้าบอก ลุงเปียบอกเห็นแล้ว เห็นลักษณะท่าทาง แต่ว่าพี่ว่าอร่อย <laughs> ทำเองชมเอง โห เมื่อวานขมีขมันหัดทำซะ ทั้งผัดไส้ทั้งอะไร มีการลงคลิปด้วยนะ แต่หน้าตาสวยนะ แต่ว่ารสชาติอีกเรื่องนึง พี่เป็นคนชอบขนมเทียนไง พี่ก็หัดทำมา ทำหลายรอบแล้ว จริงๆบางทีดูก็เนาะ ดูแล้วมาทำเองมันก็ไม่ได้อย่างเขานะ มันต้องมาปรับใหม่อีก พี่ก็เลยคิดว่า อ๋อ เดี๋ยวพี่จะต้องปรับใหม่อีกนิดหน่อยนึงสำหรับแป้ง แต่ไส้อะโอเค แต่สำหรับแป้งเนี่ยพี่จะต้องปรับใหม่ ขนมเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับพี่ แต่ถ้าอาหารนะ โอ้ สบาย ชอบ ขนมนี่ไม่เคยคิดที่จะหัดทำเลย มีอยู่ไกลนะ ไม่ใช่เหมือนบ้านโบอยู่ใกล้ใช่ไหม ขับรถไปก็ได้กิน ของพี่มันต้องทำเองไง ก็เลยทำขนมเทียนซะโห เยอะมากเลยทำขนมกระทงใหญ่ด้วยแล้วใช้แป้งตั้งกิโลหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มากขนาดไหนใช่ไหม ใช้แป้งข้าวเหนียวตั้งกิโลหนึ่งอะทำอะแล้วดูสิกินอยู่คนเดียว ไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดสักทีไม่รู้ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยว จะใส่ถุงแช่แข็งไว้เวลาเราอยากเมื่อไหร่แล้วก็อยากกินเนาะแล้วก็มานึ่งกินเพราะส่วนมากปกติแล้วถ้าไปซิดนีย์พี่จะซื้อมาทีเยอะเลยเขาส่งมาขายจากเมืองไทยแต่เขาทำเล็กๆๆๆมันอร่อยห่อเล็กๆแต่ของพี่มันใช้กระทงโอ้โหเบ้อเร่อเบ้อเท่อค่ะ กระทงใหญ่เลย แล้วแป้งมันก็เลยหนาไปหน่อยนึงแต่ก็โอเคใช้ได้ใช้ได้อร่อยค่ะ <laughs> นั่งโม้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย กลับไปปฏิบัติหน้าที่ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ดื่มกาแฟได้เลย ของพี่เปิดโฆษณาไม่ได้เลยเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีพยายามทำอยู่เนี่ยมันก็บอก please wait please wait ไม่รู้จะให้ จะ wait ไปถึงไหน พอจบแล้วเปิดได้ทันทีนะ แล้วอย่างเงี้ยมันไม่ให้เปิดเลย แสดงว่าสัญญาณ เน็ตมันอ่อน โอ้ not connect retry อ้าว ก็เลยต้องพยายามอ่านในนี้ เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยเปิด ตัว S ตาม สบายดีครับ Good morning Aviation Thank you. How are you Aviation? Yes, I'm good, thanks. Happy Valentine Day. Where did you go for celebrate Valentine Day? Bo say hello to you, Aviation. Yeah, we are the old friend. But we didn't catch up for a long time. ขอบคุณน้องอมพรนะคะ ส่งความรักให้กันขอบคุณนะคะ Now we come back to live stream again. We can go <laughs> to see you.
อ่ะออกสิน้องขวางทางไหมเดี๋ยวน้ำอกใจมึงนะ ไม่ออกเหรอ ฮะ
วันนี้สายๆกิ๊กกี้อาบน้ำแล้ว ครบกำหนดอาบน้ำแล้ว คนบางคนจะต้องถูกอาบน้ำ มาหายายเลย เดี๋ยวบ่ายๆอาบน้ำแล้ว วันนี้ครบกำหนดอาบน้ำแล้ว ไหนมาหายายสิ ไหนมาหายายก่อนเร็ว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 มา มามามาเร็วเข้าเข้าเข้ามา say hello ก่อน ไหน say hello ก่อน มา ไหนมา say มาทางนี้ไม่เอา เดี๋ยวโต๊ะยายล้ม เออ มานี่ ไหน มา say hello ยาย เร็วเร็วมา say hello ก่อน เร็วเร็วมา say hello ก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นบ่ายครึ่งอาบน้ำเดี๋ยว say hello ก่อน say hello ก่อน นี่ say hello ก่อน hello นี่นี่เห็นไหม นี่ นี่นี่อ่ะนี่มาละแสบ มาละตัวแสบยายนุชมาละไหน อ่ะอ่ะอ่ะ say hello ก่อนลูก เร็วเร็ว ไปละหันก้นละ รู้ค่ะ ไม่ชอบมองกล้อง ถ้าเราเอากล้องเข้าใส่แล้วก็ หันก้นให้ทันทีเลย แต่ถ้าเราไม่เอากล้องหันไป โอ้ขอโทษนะครับอาจจะ ถ้าเราไม่เอากล้องหันมาเนี่ย อยู่ข้างๆเรานี่แหละ ไม่ไปไหน ที่เห็นสองต้นนั่นคือแคคตัสนะคะ เพิ่งออกดอกไป ป้านุชไปขุดมาจากข้างบ้านค่ะ เป็นสีส้มแต่ยังไม่ออกดอก นั่นแหละค่ะ ป้านุชก็เอาไปขุดเป็นทำเป็น แต่งสวนนะ ตอนนี้กำลังออกเล็กๆๆๆเต็มเลยค่ะ สงสัยปีหน้านะขึ้นพรึบแน่ แล้วทีนี้ พวกสเปิร์มเขาก็จะ เวลาลมพัดเนาะ มันก็จะพัดเข้ามาค่ะ เล็กๆๆเต็มเลยอะ ป้านุชต้องขุดออกค่ะ เนี่ย เล็กๆๆขึ้นเต็มเลยค่ะ ป้านุชต้องขุดออก บางทีเขาเนี่ยยังมาแซมอยู่ในกระถางโป๊ยเซียนป้านุชเลยอะ แล้วก็คือเขาเรียกอะไรสเปิร์มมันอะเนาะ หรือเกสรมันอะเกสรแล้วกัน มันก็ปลิวมาเนี่ย ขึ้นเล็กๆๆค่ะ ต้องขุดค่ะ เพราะรากเขาลึกมากค่ะ ต้องขุดออก อันนี้ก็ขึ้นมาแซมอยู่ใน นะคะโชว์ให้ดู นี่ก็ขึ้นมาเห็นไหมเนี่ย ไม่ได้ขุดออก ขึ้นนี่ซึ่งขึ้นมาแซมอยู่ในกระถางโป๊ยเซียน เนี่ย เดี๋ยวต้องขุด คงขุดไม่ได้ละ เอาอยู่ด้วยกันนะคะ จะได้ออกดอกพร้อมกัน ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ อีก2นาทีค่ะ มนุษย์ก็ จะ ลงไลฟ์นะคะ อีก2นาทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณโบ thank you Vision ขอบคุณ น้องอมพร ขอบคุณป้าบางนะคะ ซึ่งเข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ Another 2 minutes I have to go now. Thank you everyone coming to my live stream. Thank you so much. ลงแล้วก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ กวาดบ้านถูบ้านดูดฝุ่น <laughs> ทำตา ปฏิบัติหน้าที่ เช้ามาก็มานั่งโม้ก่อน 20 นาที แล้วก็ กลับไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ขอบคุณนะคะโบ ไปแล้วจ้า พี่นุช ลองไลฟ์ก่อนนะคะ เสียง เดี๋ยวดูนะจ๊ะ นี่ อ้าว เสียงดังๆนี่ก็คือเครื่องบิน โอ้ สองลำ อ๋อ นี่ไง เพราะตรงบ้านพี่อยู่ตรงข้ามสนามบินพอดี เนาะ โอ้โห มีสนามบินด้วยนะ จะบอกให้ บ้านพี่มีสนามบินด้วยนะ จะบอกให้ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใหม่จ้า